God's Define History ดาวิด ดาวิดเป็นกษัตริย์ปกครองอิสราเอลเป็นเวลา สี่สิบ ปี ตอนที่ยังเด็กพระเจ้าสถิตอยู่กับเขา เขาสู้รบชนะคารยัตด้วยสลิงและก้อนหินเพียงก้อนเดียว และมีชัยชนะเหนือกองทัพของศัตรู อีกทั้งเขายังเคยจัดการกับสิงโตและหมีด้วยใจกล้าหาญ เขาไม่เพียงเป็นนักรบที่แข็งแกร่งเท่านั้น แต่เขายังเป็นผู้แต่งเพลงด้วย เขาได้แต่งเพลงมากมายในหนังสือบทเพลงสรรเสริญที่อยู่ในพระคัมภีร์ เพราะเขาต้องการที่จะขอบคุณและสรรเสริญพระเจ้าอยู่ตลอดเวลา ดาวิดเป็นผู้ที่รักพระเจ้ามาก เขาปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเสมอ เขาคำนึงถึงการก่อสร้างพระวิหารหรือบ้านของพระเจ้าบนแผ่นดินโลก ดังนั้นเขาจึงเป็นผู้ที่ชอบพระทัยของพระเจ้า แต่ดาวิดก็ยังเป็นมนุษย์คนบาป เคยทำเรื่องผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ เขาได้ฆ่าอุริยา และได้แย่งชิงนางบัตเซบะ ซึ่งเป็นภรรยาของอุริยามาเป็นภรรยาของตน ดังนั้นพระเจ้าจึงได้ลงโทษดาวิด โดยที่พระเจ้าได้ทำให้ลูกคนแรกของเขาป่วยหนักและเสียชีวิตลง แต่ถึงอย่างไรก็ตาม พระเจ้าก็ยังคงเมตตาต่อเขาและครอบครัวของเขา ต่อมาพระองค์ได้ทรงประทานลูกอีกคนหนึ่งให้แก่เขา ชื่อว่าซาโลโม ซาโลโมเป็นผู้ที่ทำให้ความตั้งใจของดาวิดในการก่อสร้างบ้านของพระเจ้าสำเร็จ ดาวิดและครอบครัวเป็นลำดับวงของพระเยซูคริสต์ คือเป็นครอบครัวของพระเยซู เป็นเชื้อสายที่ให้กำเนิดพระเยซูคริสต์บนโลกนี้ ช่วงสนทนาและการเปิดเผย ดาวิดเป็นผู้ที่รักพระเจ้า และปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เขาเป็นผู้ที่สอดคล้องกับพระทัยของพระเจ้า โดยได้จัดการกับศัตรู ก่อตั้งอาณาจักรของพระเจ้า เพื่อก่อสร้างพระวิหารหรือบ้านของพระเจ้าบนแผ่นดินโลก น้องๆ คะ ถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่กลายเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้า เราต้องเป็นเหมือนกับดาวิดนะคะ เป็นผู้ที่ใกล้ชิดและติดสนิทกับพระเจ้า ให้น้องๆ พูดคุยกับพระเจ้าในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราเคยสำเร็จหรือล้มเหลว หรือแม้ว่าเราเคยทำผิดพลาดหรือพ่ายแพ้ ไม่เป็นไรนะคะ เราควรที่จะเรียนรู้มาสารภาพบาปกลับใจต่อพระเจ้า และสารภาพบาปต่อผู้อื่นด้วย แล้วเราก็ยังคงสามารถดำเนินชีวิตต่อไป เดินติดตามพระเจ้าต่อไปตลอดทั้งชีวิตของเรา ดังนั้นเราจึงจะกลายเป็นผู้ที่พระเจ้าชอบพระทัยได้ ช่วงคำถาม หนึ่ง ดาวิดไม่เพียงเป็นนักรบที่แข็งแกร่งเท่านั้น แต่เขายังเป็นอะไร A ผู้แต่งเพลง B นักวาดรูป C นักกีฬา คำตอบที่ถูกต้องก็คือ A ผู้แต่งเพลง สอง เขาได้ทำเรื่องผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่คืออะไร A โกงเงินคนอื่น B ฆ่าอุริยาและแย่งชิงภรรยาของอุริยามาเป็นภรรยาของตน C กราบไหว้รูปเคารพ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ B ฆ่าอุริยา และแย่งชิงภรรยาของอุริยามาเป็นภรรยาของตน สาม เมื่อดาวิดทำผิดบาปแล้ว เขามีท่าทีอย่างไรกับพระเจ้า A หันหลังให้กับพระเจ้า B ยังคงใช้ชีวิตตามความพอใจของตัวเอง C สารภาพบาปกลับใจกับพระเจ้าทันที คำตอบที่ถูกต้องก็คือ C สารภาพบาปกลับใจกับพระเจ้าทันที ข้อพระคัมภีร์ท่องจำ กิจการบทที่ สิบสาม ข้อ สามสิบหก วรรคแรก เมื่อดาวิดได้ปรนนิบัติคนในช่วงอายุของท่านตามน้ำพระทัยของพระเจ้า แล้วก็ล่วงหลับไป เมื่อดาวิดได้ปรนนิบัติคนในช่วงอายุของท่านตามน้ำพระทัยของพระเจ้า แล้วก็ล่วงหลับไป